ครับ อันนี้ก็ เป็น คะแนน คุณลักษณะนะครับ อันนี้เป็นของครูประจำชั้น นะครับ ของประจำชั้นที่จะต้อง ทำนะครับ อันนี้ผมสร้างไว้ป.1 ไว้ก่อนแล้วครับ ก็เข้าไปทำป.1 ด้านล่างนี้ นะครับ จะมีบอก 1/1 1/2 1/3 1/4 นะครับ ตรงข้อมูลครับ ตรงนี้ ชื่อเนี่ยคุณครูไม่ต้องทำอะไรครับ เดี๋ยวมันเพิ่มขึ้นมาเอง นะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย ลักษณะก็จะมีทั้งหมด 8 ข้อ 8 ข้อครับ รักชาติ 20 คะแนน ซื่อสัตย์ 10 คะแนน วินัย 10 คะแนน ใฝ่เรียนรู้ 10 คะแนน พอเพียง 10 คะแนน ทำงาน 10 คะแนน ความเป็นไทย 10 คะแนน จิต 10 คะแนน สรุป 100 ครับ แล้วเดี๋ยวพอใส่มาแล้ว มันก็จะเจนออกมานี้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อันนี้ 10 10มันขึ้นมานะครับ 10 10 10 10 10 10นะครับ ตามนี้นะ